ก่อนดูดวงรบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วยจะได้ไม่ติดค้างกันนะคะ มาดูว่า ตอนนี้ เหมือนกับตัวของเขานะเขามีความรู้สึกว่า เขาอะ เริ่มมีใจให้กับคุณแล้ว ซึ่งแต่ก่อนคนคนนี้ เขาเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะ คือ ในแต่ละวันเนี่ยเขาก็มีความสุขการเติมเต็มของตัวของเขาเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาใคร แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะต้องรอความรักจากใครด้วย เพราะไพ่ของเขาอะเป็น Page of Cup นั่นแสดงว่าเขารักตัวเองได้เป็น เขารักตัวเองได้เก่ง แล้วก็มีความสุขดีแล้วชีวิตไม่ต้องการอะไรมากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคิดว่า ตัวของเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตมาได้เรื่อยๆ แต่เขาก็มีความเหงาเกิดขึ้น เพราะก่อนหน้านั้นน่ะชีวิตของเขามันไม่เคยจะต้องโดดเดี่ยวขนาดเนี้ย แต่ตอนเนี้ยจะ บอกว่าโดดเดี่ยวซะทีเดียวมันก็ไม่เชิง มันคล้ายๆกับมันก็มีความรู้สึกดีกับตัวเองนะที่อยู่ได้ แล้วก็ รู้สึกว่ามันโอเคมันไม่มีปัญหา แต่พอมาตอนเนี้ยคิดว่า บางครั้งการอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ปะวะ มันก็ควรจะต้องมีใครอีกสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ก็คือคนที่เขารู้สึกว่ามันน่าจะคุยกันรู้เรื่อง มันน่าจะพูดจากันได้ในทิศทางเดียวกัน ในลักษณะที่ไม่เกิดปัญหา แต่เขายังมองไม่ออกเลยว่าอย่างเขาเนี่ยเขาจะไปหาใครที่ไหนได้ หรือเขาจะชอบใครได้อีกหรือเปล่า เพราะด้วยตอนนี้ตัวของเขาเนี่ย มีกำแพงให้กับตัวเองค่อนข้างมาก ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองอะเยอะ ไม่ชอบสังคมกับใครนอกเหนือจากการทำงานแล้วอะ ชอบอยู่คนเดียว และการอยู่คนเดียวอ่ะก็คือการไม่ออกไปไหน แล้วก็ไม่ชอบในเรื่องราวของการใช้แอปหาคู่หรืออะไรใดๆอ่ะเพราะเขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติอ่ะ มันไม่เหมือนกับการเจอด้วย แบบซึ่งหน้าอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปใช้โมเมนต์นั้นได้ยังไง ก็ในเมื่อ เช้ามาเขาก็ทำงาน แล้วก็ทำงานแล้วก็กลับบ้าน ก็วนเวียนอยู่แค่เนี้ย แล้วก็ชอบอยู่กับห้องในวันหยุดไม่ชอบไปไหน เพราะคิดว่าการอยู่กับตัวเองนั่นน่ะ การพักผ่อนมันมีความสุขมากๆแล้วอะ แล้วจะมีใครได้ ด้วยไพ่สี่ไม้อะก็บ่งบอกว่าแต่เขามั่นใจในตัวของเขาว่า โชคชะตาจะต้องส่งคนที่ใช่ให้กับเขาอะ มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ก็มองภาพไม่ออกว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ปล่อยผ่าน พอปล่อยผ่านเสร็จทีเนี้ยตัวของเขาเขาก็คิดว่า มันก็คงจะไม่ได้ง่ายแล้วแหละในเรื่องราวของการจะมีใครสักคนหนึ่งเพราะหนึ่งเขามองถึงปัญหาอีกแหละ เริ่มกลับไปมองถึงปัญหาว่าตัวของเขาเองเนี่ยยังมีในเรื่องของภาระอะไรอีกเยอะ การรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องตัวเอง แล้วก็เรื่องงานที่ยังเยอะ ในความหมายคือ ยังไม่ได้สะสางแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่า จะสามารถมีใครได้เพราะว่าหนึ่งเวลาไม่เพียงพอสองเขาจะต้องทุ่มเทในเรื่องงานเพื่อให้มีเงินเข้ามามากกว่านี้หรือมีตำแหน่งที่มันดีมากกว่านี้โอกาสน่ะ เนี่ย พอเริ่มจะรู้สึกมีความรักอุปสรรคต่างๆก็เริ่มอีกแล้ว และเขาก็มองว่าตัวของเขาเองเนี่ยมันมีข้อเสียก็คืออาจจะเป็นคนที่ติดแฟนนะถ้ามีแฟนเนี่ยจะชอบในเรื่องของ skinship ค่อนข้างมาก ก็เลยทำให้มองว่าแล้วมันจะไปขัดกับเรื่องงานหรือเปล่าเนี่ยงานที่เขาอ่ะกำลังวางเป้าหมายไว้ว่าเขาจะต้องไปถึงจุดที่มันโอเคมากกว่านี้ ดีมากกว่านี้เพื่อจะได้เก็บเงินน่ะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการคิดแบบวนไปวนมาอยู่ใน loop เหมือนก็อยากมีใครแต่พอเข้า detail จริงๆแล้วอ่ะ ทำไมมันเต็มไปด้วยคำถามกับตัวเองมากมายตอบโจทย์แทบไม่ได้เลยว่าเขาจะทำยังไง การตัดสินใจของเขาเนี่ยมันกำลังที่จะเกิดขึ้นในรูปแบบของการคิดทบทวน แล้วก็ ไปสู่หนทางที่ใช่ก็คือให้ The World ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยเขาเริ่มที่จะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะคือหมายความว่า ไม่ได้สุดโต่งซ้ายสุดขวาสุดซะจนเกินไปแต่จะปรับ balance ในลักษณะที่ อยากมีความสัมพันธ์ แล้วก็จะต้องค่อยๆเคลียร์ในเรื่องราวของปัญหาที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นน่ะแต่เขาชอบตั้งคำถามไว้ก่อนน่ะให้ได้ในลักษณะที่เป็นแบบ ไม่ต้องเคร่งเครียดขนาดนั้นน่ะว่ามันจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามนี้นั่นแสดงว่าตัวของเขาอ่ะเริ่มที่จะมองถึงในเรื่องราวของการ เป็นไปตามธรรมชาติ ก็คือ สามารถที่จะมีความรักได้ในขณะที่ทำงานไปด้วยไปสู่เป้าหมายของตัวเองด้วย คิดในมุมบวก แต่ก่อนคิดว่า งานเยอะ อยากไปสู่เป้าหมายถ้ามีความรักไม่มีเวลาให้กับความรักเดี๋ยวก็ จบไม่ดีอีกสร้างปัญหาให้อีก แต่ทีนี้เขาอาจจะคิดกลับไปแล้วกลับกลายเป็นว่าถ้าเราอดทนล่ะในความหมายก็คือว่า ก็มีความรักไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะอะไรอ่ะมันจะได้เป็นการที่ปรับ balance ไปในตัวได้ทั้งงานนะได้ทั้งความรักด้วยไม่มีอะไรจะต้องเสียหายเลยถ้ามารอความพร้อมทีเดียวตอนที่ สำเร็จเรื่องงานแล้วจะไปเหลือใครล่ะ เนี่ยเริ่มคิดในอีกมุมหนึ่ง แล้วเขาก็ค่อยๆที่จะ ละลายพฤติกรรมตัวเองในเรื่องราวของกฎเหล็กต่างๆการหันหลังให้กันในสิ่งที่แต่ก่อนตัวเองอ่ะคิดเยอะคิดมากเงื่อนไขในชีวิตปมมากมายว่า มีความรัก แล้วถ้าอยู่ไกลกันมันจะรักกันยังไงแล้วถ้าอายุแตกต่างกันสังคมเขาจะรับได้ไหมเพื่อนฝูง ครอบครัว และการจะไปต่อกับชีวิตน่ะ ถ้าความสัมพันธ์มันดีอ่ะมันก็ดีแต่ถ้ามันไม่ดีอ่ะ มันจะกระทบกับงานหรือเปล่ามันจะทำให้เราอ่ะจะต้องเสียความเป็นตัวตนอีกไหม เรื่องพวกเนี้ย เขาเริ่มที่จะไม่คิดแล้วเขาเริ่มที่จะมองถึงในข้อดีของการมีครอบครัวหรือการมีความสัมพันธ์นั่นก็คือว่า เนี่ยถ้าเวลามีปัญหากันเนี่ยก็มาพูดคุยกันอย่างน้อยๆก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะ ที่ทำให้เขาอ่ะสามารถแก้ไขปัญหาได้และจะทำให้เขาอ่ะมีกำลังมากขึ้นในการที่จะไปลุย ต่อในเรื่องราวของชีวิตไม่ว่าจะอุปสรรคหนักหนาสักแค่ไหน ก็จะทำได้ เพราะไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วไง จะเป็นแรงผลักดันที่ดีทำให้ไปสู่เป้าหมายได้เร็วมากขึ้นเนี่ยตอนนี้นะ เงื่อนไขปัญหาต่างๆที่เขาเคยมองว่าเป็นปมอ่ะ เขาเริ่มจะ พลิกกลับให้มันเป็นในเรื่องราวของมุมบวก แต่ทีนี้เขาจะมีใครล่ะ ต้องไปดูว่าตอนนี้ในใจของเขาเขามีใครหรือเปล่ามีนะ Two of Cups Two of Cups เนี่ยแสดงว่าเขาอะมีคนที่เขาอะ อยู่ในใจคนที่เขาชอบคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยหรือเริ่มมีใจมาสักในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเพียงแต่ว่าตัวของเขาอะอาจจะเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงเวลาจะชอบใครหรือรักใครเนี่ยก็ไม่ได้แสดงออกแล้วก็เก็บได้แต่เก็บ ไว้ในใจแค่ได้พบได้เจอได้พูดคุยก็รู้สึกดีแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อเพราะเอาเรื่องงานเรื่องอุปสรรคเรื่องปัญหาต่างๆอ่ะเข้ามาแทนที่ในช่องว่างของการที่จะคิดในเรื่องราวของความรู้สึกหรือความรักกับคนคนนั้น แต่พอตอนนี้เขาเอาเรื่องปัญหาต่างๆอ่ะที่มันยังไม่เกิดแต่คิดไปล่วงหน้า ละทิ้งออกไปก่อนแล้วก็คิดในความของ จิตใจอ่ะความเป็นไปได้อ่ะ ว่าตอนนี้คือเขาอยากมีความรักอ่ะ The Lover ก็คือเหมือนกับคนทั่วไปอ่ะความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามมันเป็นกำลังใจมันเป็นอะไรที่กระชุ่มกระชวย เขามีคนในใจแล้วเขาก็ เข้าใจว่าช่วงนี้มันน่าจะถึงจังหวะชีวิตของเขาแล้วที่เขาอ่ะ จะมีความรัก มันเกิดไพ่หนึ่งถ้วย คนคนนั้นน่ะอาจจะพูดคุยกับเขามาสักระยะหนึ่งแล้วมาในทรงเป็นแบบคุยแบบเพื่อนพี่น้องหรือในเรื่องงานหรือในเรื่องของการคุยแบบคนคุยก็ได้เขารู้สึกดีกับคนคนนั้นมากเลยนะเขามองว่าเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาคำพูดท่าทางกิริยา การดูแลเอาใจใส่เขาอะให้คุณค่ากับตัวเขาอะค่อนข้างมาก อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากเขาอะไม่ค่อยได้พบเจอกันบ่อยๆ หรือเป็นรักออนไลน์สื่อโซเชียลก็ได้ และตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีรูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์ แต่ เขาไม่ได้ว่าจะให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาได้ง่ายๆ เพราะเป้าหมายของเขาเขาก็เลือก คนที่จะต้องไปกับเขาได้ perfect ในลักษณะยังไงอะ พูดกันในลักษณะแบบทรงผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่ดราม่าไม่ต้องตามกันขนาดนั้นก็ได้ ใช้เวลาไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็มาคุยกัน ทักทายกัน มีเวลาก็มานัดเจอกันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรแบบเนี้ย สิ่งที่เขาอยากได้ และที่สำคัญคือจะต้องมี space ให้กับเขาด้วย ไพ่เจ็ดถ้วยบ่งบอกว่า คนคนนั้นน่ะไม่ใช่ตัวเลือกของเขาแต่เขาเลือกแล้ว ลักษณะจะเป็นคนที่ตอนนี้กำลัง รู้สึก กระสับกระส่ายรู้สึก จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี หรือกำลังอึดอัดกันในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือการคุยกับเขาอะ จนเก็บตัวเองอะอยู่ในพื้นที่ safe zone เพราะไม่กล้าที่จะพูดคุยอะไรกับเขามากๆ เพราะบางครั้งถ้าพูดเยอะไป เขาก็จะแลว่าจะรำคาญนั่นคือสิ่งที่คิด คนคนนั้นน่ะน่าจะเป็นคุณหรือเปล่า คุณน่าจะรู้แหละ เป็นคนที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเก็บใจกับตัวเองแล้วก็กลัวว่าความรักของตัวเองอ่ะ จะไปสร้างความน่ารำคาญให้กับเขาไหม ก็เลยเก็บใจขึ้น เพราะสิ่งที่คุณได้รับอ่ะ มันไม่ตอบโจทย์เลย การที่เขาอ่ะไม่ได้มองเห็นในเรื่องราวสิ่งที่คุณน่ะรู้สึกกับเขาแต่ กลับมองว่า ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี้ยมันมีแต่แค่การส่องเองเหรอที่คุณรู้สึก ก็คืออยากรู้จักคุณอยากพูดคุยกับคุณทำไมถึงไม่เข้าหาล่ะทำไมได้แต่ส่องทำไมไม่พูดกันตรงๆ เพราะคุณต้องการอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเคลียร์ เนี่ยแล้วคุณก็มองว่าหรือว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเราเป็นมือที่สามเขาหรือเปล่าหรือเราไป ทับพื้นที่ใครไหมเขาถึงไม่ได้กล้าแสดงออกกับเราหรือไม่พูดอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ก็ไม่ออกจากชีวิต จนคิดว่า ไม่อยากที่จะเริ่มต้นความรักอะไรกับใครแล้วขออยู่แบบ ไม่มีใครเนี่ยจะรักตัวเองให้เก่งเลย ไม่ใช่แล้วแหละ เพราะจริงๆอ่ะทุกครั้งอ่ะที่เขาได้รับข้อความจากคุณอ่ะหรือเขาได้เห็นคุณอ่ะเขาก็มีความสุขเช่นกันแต่ด้วยไพ่ที่เกิดขึ้นจากเมื่อกี้เนี้ยก็คือไพ่ The Hermit ใช่ไหม เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนคนนี้ถนัดแต่เรื่องส่อง คือรู้สึกอะไรจะไม่กล้าแสดงออกอยู่แล้วส่องเนี่ยไม่ใช่ว่าคิดไม่ดีนะส่องเพื่ออยากรู้ความเป็นมาเป็นไปของคุณ ดูจากการโพสต์บ้าง โพสต์อย่างเงี้ยหมายถึงอะไรโพสต์ในลักษณะเป็นบวกหรือลบ โพสต์นั้นๆน่ะ มีอะไรที่เอ่ย หรือกระทบถึงเขาบ้างหรือเปล่าเขาจะได้ปรับปรุงตัว หรือเข้าไปดูในลักษณะของการเขียนคอมเมนต์ว่ามีคอมเมนต์อะไร ที่พิเศษแล้วคุณตอบพิเศษไปไหมอ่ะนั่นก็คือมันจะตีโจทย์ได้หลายอย่างว่าคุณเป็นคนยังไงเขาจะเข้าหาได้อย่างไร คุณมีใครหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่อยากไปเป็นมือที่สามหรือไปซ้อนในความสัมพันธ์กับใครเช่นกัน นั่นเป็นการระมัดระวังตัวของเขา และสิ่งที่เขาจะทำกับคุณต่อไปก็คือการที่เขาจะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนั่นก็คือไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆแล้วในชีวิต แต่ก่อนเขามีเงื่อนไข จนคุณมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอยากจะให้ได้คนที่ใช่อ่ะคนที่เข้ามาเป็นแบบเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่อบอุ่นอ่ะไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเยอะๆอ่ะ จะมีไหมก็เนี่ยเขาจะกลับเข้ามาในลักษณะที่ มีอิสระในด้านความคิดมากขึ้นปล่อยตัวเองให้เป็นไปตามหัวใจสิ่งที่หัวใจเรียกร้องและปรารถนาไม่ใช่ว่าต้องการความรักแต่ไม่แสดงออกอยากพูดอยากคุยก็ได้แต่เก็บกด แล้วก็ได้แต่นั่งนึกใช้แต่กระแสจิตแบบ 3D อะไรก็ว่าไป 5D ไม่ละทีนี้มันจะต้องเป็นในลักษณะที่กระทำจริงๆแล้ว เพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันคือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาแล้วก็คุณค่อนข้างมาก เขาจะ ทำในลักษณะที่ว่า ให้เกิดในเรื่องของความ balance งานก็ลงทุนลงแรงด้วย ความสัมพันธ์ก็ลงทุนลงแรงด้วย ในระดับ10ไม้กับ10ไม้มาเจอกัน10ไม้ในเรื่องของงานเต็มที่จริงจัง10ถ้วยของในเรื่องความรักก็จริงจังเช่นกันให้มันไปพร้อมๆกัน King of Cup King of Wands คือเขาจะทำจริงๆไม่ใช่เอาแต่พูดการทำครั้งนี้เนี่ย มันเป็นในเรื่องราวของความคิดที่คุณเคยคิดไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วว่าสิ่งสิ่งนี้มันควรจะต้องเกิดขึ้น แต่เขาแค่ไม่ทำ เขาทำได้ แล้วคุณก็คิดเผื่อเขาด้วยว่ากว่าเขาจะทำ มันก็คง นานเกินไปละเกินกว่าคุณที่จะรอแล้วแหละเพราะยังไงอายุมันก็ผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป้าหมายของคุณก็คือการมีความรักแล้วก็มีครอบครัว ถ้าเขาไม่ตอบโจทย์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่จะอยู่ไปเพื่ออะไรเสียเวลาเปล่าๆเมื่อคุณคิดแบบนี้ด้วยไพ่ The Star เนี่ยมันก็ส่งพลังงาน ที่ดีออกไปจนตัวของเขา เขาก็รู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ว่าเขาควรจะต้องทำอะไรเพราะคุณจะไม่พูดไม่กล่าวอะไรแล้วอ่ะ มันคือการเริ่มต้นปฏิวัติตัวเองครั้งใหม่ของเขาอ่ะเขาจะทำตัวเองให้เป็นแบบ14ครั้งหนึ่งก็ได้ไหมอยากจีบก็จีบอยากพูดก็พูดอยากคุยก็คุยเพราะว่าเซนส์ของเขาก็เข้าใจได้ว่า เขาไม่ได้ชอบคุณแค่ข้างเดียว คุณก็ชอบเขาด้วย แต่สิ่งที่แย่นั่นก็คือเมื่อในอดีต เขาไม่ยอมทำอะไรเนี่ยแหละ เลยทำให้ตัวของคุณน่ะ เริ่มไม่ให้ค่าเขาแล้ว แล้วก็คิดว่าคนคนนี้ไม่ได้มาจริง มาแค่พูดพูดหยอกหยอกแล้วก็ไป แต่ทีนี้เขาจะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว เขาจะพูดจริงแล้วก็ทำจริง และทำแบบตลอดด้วยนะไพ่ Temperance เนี่ย ถ้าอะไรไม่เคยต่อไปจะทำทั้งหมด และทำไปตลอด ยาวไกล เขาอะ ตีกันในหัวจนเรียบร้อยหมดแล้วว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร แต่ก่อนจริงๆเอาเขาก็รู้นะ แต่ทีนี้ว่าอัตตาตัวตนอีโก้ของเขามันเยอะ สั่งการให้เขาว่าไม่ต้องทำให้อยู่เฉยๆ เดี๋ยวถ้าเราอ่ะมีเสน่ห์อ่ะคนก็เข้าหาเราเองแต่มันไม่ได้ไงความสัมพันธ์อ่ะมันจะต้องแสดงออก จะต้องทำงานร่วมกัน ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องสบาย แล้วก็ให้ฝ่ายหนึ่งจะต้องเข้าหาเยอะๆเพื่อจะได้รู้ ไม่มี เขารับรู้ถึงประเด็นนี้ได้ แล้วเขาก็จะทำแบบดีเลยอ่ะ จนคุณอาจจะงงแบบเกิดอะไรขึ้น คนคนนี้เนี่ยนะ จากที่แช่แข็งความสัมพันธ์เนี้ยไว้นานแล้วอะแต่ตอนเนี้ยจะมาทำงานในความสัมพันธ์ หรือว่าเขาแค่เพียงจะมาดึงเรากลับไปณจุดเดิม พอเราอยู่แล้วอะ ก็จะเหมือนเดิมทิ้งๆขว้างๆความรู้สึกของเราหรือเปล่า ไม่ใช่นะ แต่จะเป็นการที่เขาอาจจะวิ่งเข้าหาเรา แล้วก็อยากได้ความสัมพันธ์นี้จริง ๆ ที่เกิดขึ้นจากหัวใจ เพราะถ้าไม่มีคุณเนี่ยเอาเข้าจริงอะตอนเนี้ยเขาอะรู้สึกปวดหัวเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะไม่สามารถที่จะหาคนแบบคุณที่ถูกใจแบบนี้ได้อีกแล้ว ในความรู้สึกของเขาอะ คุณเองอะจริง ๆ คุณก็เฝ้ารอความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นกันนะ ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นในความชัดเจน วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่าก็ไม่เกิดขึ้น มันคงไม่เกิดขึ้นแล้วแหละ นี่คือสิ่งที่คุณคิด แล้วก็แอบเสียใจด้วยว่า ทำไม รู้สึกดีกับเขา เขากลับไม่เคยรู้สึกดีกับเราเลย มันเกิดอะไรขึ้น แต่คุณก็ทบทวนแล้วว่า เขาคงจะอยากอยู่คนเดียว หรือไม่ เขาก็มีคนของเขาแล้ว ก็แค่ไม่ทำแต่จริงๆไม่ใช่ เขาเป็นคนที่คิดเยอะเท่านั้นเอง คิดเยอะแล้วก็ ไม่ take action ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในลักษณะที่เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันอย่างที่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะแล้วเขา take action อะมันจะจบเฟสของความไม่ใช่ความที่ ignore ต่างๆ จากเขาอะ แล้วมันจะเป็นการที่คุณจะได้รับการเติมเต็มในความสุขครั้งนี้อย่างที่คุณอะ ไม่เคยนึกมาก่อนว่าจะได้ ก็คือเขาจะมาเติมเต็มให้กับคุณ เขาหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีๆให้ ความเสียใจในอดีต มันทำให้คุณได้รับรู้ว่า คราวนี้คุณจะต้องเป็นฝ่ายเลือก คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ ไม่เข้าหาเขาเยอะแบบแต่ก่อนแหละ แต่ก่อนคุณเคยหยิบยื่นอะไรให้เขาใช่ไหม ทักเขาก่อนคุยกับเขาก่อนถามเขาทุกอย่างคุณจะนิ่งละ นิ่งไม่ได้ต้องการเอาชนะแต่อยากจะเห็นการ take action ของเขาบ้างถ้าเราทำตลอดเราจะไม่ได้เห็น และสิ่งที่คุณจะได้รับต่อไปก็คือการปรับ balance ของเขา เขาจะทำอะไรหลายอย่างให้กับคุณอะในฝั่งที่เขาไม่เคยได้ทำมาก่อน เขาจะทักหาคุณก่อนเขาจะคุยกับคุณก่อน แล้วเขาก็จะทำงานในความสัมพันธ์แบบให้คุณได้เข้าใจว่าคุณอะเป็นตัวจริงได้ และความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ต้องใช้ระยะเวลานานแล้วอะ เพราะมันเกิดไพ่ The Empress ขึ้นมานั่นแสดงว่าคุณจะได้เป็นตัวจริงหรือจะมีการได้เปิดเผยการแนะนำการเปิดตัว กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน ให้ได้รับรู้ว่าเขาได้เลือกคุณแล้ว แล้วเขาก็จะทำแบบเนี้ย ไปตลอดเพราะเขาต้องการให้คุณอะ อยู่ในชีวิตของเขาไม่ต้องการให้คุณเบื่อเขา เพราะการเบื่อของคุณเนี่ยเขากลัวมากการเบื่อของคุณก็คือ นิ่งหรือหมดใจคือไม่ทำอะไรแล้วอะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเกิดในเรื่องราวของ การต่อยอดการขยายไป ในเรื่องของการที่เขาอยู่ไม่ได้นี่แหละมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะ แก้ไขไปในสถานการณ์ที่ดีเพราะเขารู้แล้วนี่ว่าเขาขาดคุณไม่ได้เมื่อเขาขาดคุณไม่ได้นั่นก็คือว่าเขาก็ต้องทำในสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องทำในเรื่องราวของหัวใจ เพราะจริงๆแล้วอ่ะเขารู้หมดแหละว่าเขาจำเป็นจะต้องทำอะไรแต่ตัวตนของเขามันสูง แล้วเขาก็เลือกที่จะไม่ทำแต่พอไม่ทำปุ๊บสิ่งที่ได้นั่นก็คือความนิ่งเงียบของคุณ และเขาก็เลยต้องกลับมาแก้ไขในปมต่างๆเงื่อนไขต่างๆที่เขาเคยตั้งเอาไว้ที่มันเป็นข้อยุ่งยากอ่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นหรอกแต่เขาคิดเขามโนไปเองเขาไม่ได้กระทำจริงนะ มันก็เลยเห็นแค่ภาพลวงๆมันไม่ใช่เป็นภาพที่ชัดเจนเพราะมันยังไม่ได้ทำถ้าลงมือทำและก็คิดว่า ถ้ามันมีปัญหาก็พร้อมจะแก้ไขไปพร้อมๆกันกับคุณอ่ะทุกอย่างก็จบ แค่นั้นเองคนคนนี้เป็นคนที่คิดมากตั้งแต่เริ่มแรกมันเลยทำให้หลายอย่างซึ่งมันไม่ควรจะเป็นปัญหาแล้วก็ไม่ควรจะล่าช้าขนาดเนี้ย ล่าช้าแต่ตอนนี้เขาคิดได้แล้วแล้วเขาก็จะปรับปรุงแก้ไข ในสิ่งที่ตัวของเขาอะกลัวไปเองคิดไปเอง ล่วงหน้า ว่าจริงๆแล้วความรักกับความสัมพันธ์แล้วก็ในเรื่องงานเนี่ยมันสามารถไปคู่กันได้แล้วมันก็จะเป็นผลดีซะด้วยซ้ำ เพราะอะไรเพราะว่าทำให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน support กัน ในเวลาที่มีความทุกข์นั่นแหละ ในเวลาที่เจอปัญหานี่แหละ มันจะเป็นอะไรที่เกิดความผูกพันมากๆ แล้วมันจะเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานที่ดีของความรักในระยะยาวนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูในการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณา ไม่กดข้ามนะคะ แล้วก็หนังสือไพ่มีจัดจำหน่าย ราคาเต็ม 450 ตอนนี้ก็เหลือ 350 รวมส่งนะคะ ทั่วประเทศไทย สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวพระแม่ลักษมีนะคะ แผ่นทองฟ้าพิฆเนศพระแม่ลักษมี เคยขายอยู่ที่แผ่นละ 149 ก็ตอนนี้เหลือแผ่นละ100ค่าส่ง 50 บาทก็รวมเป็น 250 บาท จะสั่งพร้อมกับไพ่ก็ได้ ค่าส่งก็แค่ 50 บาทครั้งเดียวนะคะ แต่ถ้าพื้นที่ห่างไกลก็บวกเพิ่มเท่านั้นเอง คลิปต่างๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless นะคะ มีคลิปสั้น 1 นาที 3 นาทีฝากดูด้วย แล้วก็ใต้ข้างล่างเนี่ยก็จะมีปักตะกร้าสินค้า แพนก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นแหละก็นำมาหักแล้วก็เอาไปร่วมทำบุญต่างๆนะคะ ให้ผู้ยากไร้พระสงฆ์แล้วก็ซ่อมแซมบำรุงวัดค่าน้ำค่าไฟหนี้สงฆ์ต่างๆนะคะ ทุกวันพระแพนก็จะใส่บาตรทุกคนอนุโมทนาบุญได้ เพราะทุกคนมีส่วนร่วมนะ ก็จะประมาณนี้รวมทั้งการดูดวงส่วนตัวก็นำมาหักด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นทุกหนทางที่ดูแพนเนี่ยก็จะได้บุญนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย